ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นฟุตบอลนี่เรามีพี่ช้าง elephant เน่โอเคแบ่งทีมกันไปแล้วก็มีเจ้า ลิงชิมแปนซี เย่ ไป ช้างลิงชิมแปนซีแล้วก็ cow cow วัว ไป อ้าววิ่งตามตูดกันไปและนี่คือฟุตบอลโอเคไปเลยลงสนาม เตะบอลกันเลย
เราจะพาไปเล่น
เอ๊ะมันไปไม่ได้นี่ก็มี elephant elephant ช้าง
นี่ก็ Red Buffalo
เอ้ย
โอ้มันจะเข้ามาด้วย นี่ Red Elephant
นี่ เตะบอลมาแล้วเตะบอลมาแล้ว
Let's go.
Elephant ช้าง เอาลงสนามนี่คือฟุตบอล เย้ คราว Elephant Yes sir ลุยกันเลย โอ้ วัวท้องหลุดนะฮะ ท้องมันหลุดแล้วทุกคน นี่ใส่เรียบร้อย
มีของ โอ้มีของของเลยที่คือของ
โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย